<coughs> ผมมีนามว่ายูกิ หลังที่ผมปุ้ยหลังที่ปากผมปุ้ยหลังจากที่ที่ พูดอะไรกูเนี่ยหลังที่ผมโดน snowman ตบจะร้องขอชีวิต มาแล้วเออ อะไรนะยูกิหกดาวแพ้ snowman อย่างนั้นเหรอตอนนี้ผมได้ปั้นยูกิ snowman ตัวนั้นเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเรียบร้อยแล้ว บอกคำเดียวว่าตึงแน่ๆผมก็ต้องทำการที่จะการแอร์ อย่างถึงที่สุด และแน่นอนว่าในวันนี้ เราจะพบกับเพื่อนรักเพื่อน love ไคบะ ว่าไงเพื่อนโอ้โหไม่ได้เจอกันนาน หน้านายเหมือนจะ bug ขึ้นเหมือนเดิมนะ <laughs> ให้ตายเถอะ ตอนนี้ระหว่างเพื่อน love กับเพื่อนรัก สองตัวนี้ใครจะตึงกว่ากันนะ ระหว่างสองตัวนี้ก็ครอบครองเทพเหมือนกันนี่หว่าบอกคำนี้ว่าตึงเชี่ยๆทั้งสองตัวแต่ราคาการวางของเขานั้นโคตรถูกแต่ของเรานั้น โคตรแพง เอางงอะดิเชี่ยแพงเชี่ยๆนะ <laughs> แถมวงของเรานั้น ขี้ประติ๋ว แต่วงของเขานั้น โคตรเบิ่ม บอกคำเดียวว่า แต่แลกกับผลดีก็คือการ์ดเอ็กโซเดียที่อยู่ห้าใบใน deck บอกคำเดียวว่า พี่จะระเบิดสนามให้เป็นจุนไปเลย จนไคบะนั่งอ้าปากค้างแน่นอน บอกคำเดียวว่า ไคบะมันไปวางแล้วแหละนะปั๊มตังก่อนแล้วกัน
Five minutes later.
แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหายแต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำเออเออละละอะยังไม่เข้าดีกว่าขอโทษครับผมแล้วมึงมีโฆษณาไว้ทำไม แล้วเราก็ตัดข้ามมาใน wave ที่สิบเก้าบอกเขาได้ว่าไคบะจังนั้น ยังไม่เรียก การ์ด เดี๋ยวมังกรมังกรอะไรวะ Blue Eye White Dragon ออกมาจาก deck อีกอย่างนั้นเหรอ ในการใช้การ์ดมังกรพ่นไฟ ฮิมาไร ออกไประเบิดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาที บอกคำได้ว่าเบิ่มมากๆ ตุ้ม ในการเพื่อความยุติธรรม เพราะว่ายูกิของผมนั้น สามารถวางเพียง หนึ่งตัวเท่านั้น เพื่อแลกกับ ข้อแตกต่าง ทางฝั่งของไคบะ ก็ต้องวางหนึ่งตัวเหมือนกันครับ บอกเขาดีว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ เอาเรียกบูอายของเจ้าออกมาซะเจ้าไคบะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บอกเขาดีว่า ข้าอยากเห็นบูอายไวท์ดากอนเบิ่มๆของเจ้าแล้ว เฮ้ยเรียกออกมาไม่ได้สินะเพราะต้องใช้ทั้งหลายร้านเลยทีเดียว เป็นล้านเลยเหรอพี่ แน่นอนว่าในการเรียกบูอายไวท์ดากอน ต้องเสียเป็นล้าน มาแล้วสินะ Blue Eyes White Dragon ในการพ่นขี้ปากของเขา ด้วย damage อันแสนรุนแรง ก็คือสองตัวนี้ไคบะกับยูกิแม่ง damage พอๆกันเลยแต่เทียบกับวงกับระยะ ของพี่แกทั้งคู่แล้ว คือต่างชั้นกัน เจี้ยๆเลยนะครับคือต่างชั้นกันมากเลยระหว่างสองตัวนี้ ด้วย damage เป็นล้านเลยพี่หนึ่งล้านแปดแสนโอ้พระเจ้าทางฝั่งของยูกิ ไม่ยอมอีกแล้ว ในการวางเพียงแค่ หนึ่งตัวเท่านั้นและขายไม่ได้อีกต่างหาก บอกคำเดียวว่าจะไก่ไปไหนโอ้พระเจ้า ดู damage ก่อนจะอัพตันที่แปดแสน กับ เรียก Black Magician Girl กับ Black Magician ออกมา ทำการ combo ระเบิดขีปนาวุธนิวเคลียร์ด้วย วง skill
โคตรน้อย มึงจะจิ๋วไปไหนแล้วเว้ย โอ้โห มึงอลังการเกินเลยวง skill แม่งจิ๋วมาก
โอ้โห ด้วยวง skill โคตรจิ๋วจี๊ดของเขา และระยะ โคตรสั้น โอ้เล็กสั้นขยันซอยหรือยังไงเล็กเชี่ย บอกคำเดียวว่า ในการจะอัพตันนั้นแล้วก็โอ้โห มังกรฟ้ามันโอซิลิสหรือโอเบลิกวะผมไม่รู้ว่า ไอตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะใครรู้ก็บอกกันด้วยนะครับแน่นอนว่ามีเทพลาด้วยนี่หว่า บอกคำเดียวว่า นี่มันกิ้งกือพ่นขี้ฟันชัดๆ animation effect โคตรบึ้มแต่วง skill โคตรจิ๋วจี๊ดโอ้โหเสียใจเหมือนกันนะเนี่ย และมาเทียบของฝั่งของไคบะแล้วแล้วก็ โอ้พระเจ้า บิ๊กใหญ่ damage สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กับสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น เก้าร้อยสิบสี่ฮะ บ้าน่ะ มันต่างกันนิดเดียว แต่ระยะ เป็นร้อยเหลือพี่แปดวิกับระยะเป็นร้อยกับวง เอ อี โคตรเบิ่ม เขินแทน
Two hours later.
และแล้วผมก็ต้องทำการจั่วการ์ดภายใน deck ของผม ที่มีอยู่ใน deck สี่สิบใบ บอกคำเดียวว่ากว่าจะได้เอ็กโซเดียผมต้องโชว์พลังที่แท้จริง ของมังกรฟ้าสกายดากอน แล้วก็ตุ่มๆการเป่าขี้ฟันลงบนพื้น อย่างหล่อเท่ และมีสไตล์บอกคำเดียวว่าการ์ดของผมนั้นครบแล้ว แล้วก็ตึงมากๆ
จริงๆไม่ต้องหาการ์ดเชี่ยอะไรหรอกนะแม่งมันแก้บั๊กมันก็หายแล้วแหละเออ
จริงๆมันแค่ปลดปล่อยพลังที่แท้จริง และ damage ก็จะ infinity ตายทั้งแบบ บอกเขาได้ว่าตึงเชี่ยๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อผมจั่วครบแล้ว มันจะแตกหมด map จริงหรือเปล่า แต่ว่า มันต้องใช้ดวงอย่างเบิ่มเลย ตอนนี้ผม draw การ์ด ไปแล้วสิบเหลืออีกสิบแปดใบใช่ไหมมันจะลดลงไปเรื่อยๆครับสิบเจ็ดใบแล้ว โด ไปเจอเอ็กโซเดียสักทีไม่เจอคีโป้ดอเดินเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเหรอ สุ่มดวงล้วนๆ บอกคำนี้ว่าตึงจะจัด ผมได้ทำการสุ่มดวง และจั่วการ์ดไปแบบ รัวๆ โอ้พระเจ้า ถ้าผมเล่นยูกิสี่ตัวแล้วแล้วก็ มันจะตึงไหมนะ กว่าจะจั่วครบเนี่ยบ้านไม่แตกก่อนหรือไงฟะไอ้บักหำ โอ้โห กว่าจะหมด deck แล้ว บ้านกูจะแตกก่อนไหมเนี่ย ตอนนี้ผมเหลือใน deck อยู่ เก้าใบ ผมได้จั่วการ์ดและ draw ไปเรื่อยๆถ้ามี cooldown อีกต่างหากถ้ามัน draw รัวๆเนี่ยคือ น่าเรียบร้อยไปแล้วคือจบเกมไปตั้งนานแล้ว ผมจะ win finale ตบไคบะเป็นขี้ให้ได้เลย เอ้ยใบที่แปดของผมจงออกมาเฮ้ย และแล้วผมก็ draw ครบอย่างนั้นเหรอ จน monster นั้นหยุด ระระเบิดปรมาณูไปทั่ว map ป้าง วิ่งกันเลยเฮ้ยหายเกลี้ยง map เลยอ้าว ฝั่งนู้นมันไม่เห็นหายเลยมันหายฝั่งเดียวหรือไงปะเนี่ย มันหายแค่ฝั่งเดียวเหรอ เฮ้ย งงเหมือนกันนะเนี่ย และผมไม่สามารถจั่วการ์ด หรืออะไรเพิ่มได้แล้วนะครับเพราะว่า ไปใช้ได้รอบเดียวต่อเกมอย่างนั้นเหรอ บ้าน่ะ บ้าน่ะในการวงแอนิเมชันโคตรจิ๋วจี๊ดของเขา เอาแล้วถึงรอบตัดสินแล้วสินะใน wave ที่สี่สิบเจ็ด ทางฝั่งของไกบะ ก็หลุดมาอย่างเบิ่มๆเหมือนกัน ผมก็ทำการ ที่จะขายตัว slow air และ ตัว damage ที่ยืนพื้นแต่ทว่านั้น เราต้องใช้คิระเพื่อทำการเคลียร์แอร์ และตายยกดงก่อน บูม แตกแล้ว และผมก็ทำการที่จะขายน้ำซีอิ๊วสีดำ ทิ้งไป รากรหมดประโยชน์แล้ว บ้านะ เมื่อระเบิดเอ็กโซเดียไปเป็นผงแล้ว เราก็ต้องยอมพ่ายแพ้ แพ้แล้วยูกิ ยูกิมึงแพ้ไคบะแล้ว บ้านะ เอาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย คือระเบิดไปทีเดียวก็เรียบร้อยอ่ะเชี่ยกะไม่ได้ด้วยนะครับ บอกคำเดียวว่า เฮ้อ damage มากกว่าเว้ยไอ้ไคบะ แค่นี้มันก็วัดกันได้แล้วเขาเรียกว่าวัดที่ damage ไม่ใช่วัดที่กำลังไอ้น้อง โอ้โหแผลเจี๊ย